สวัสดีครับ พูดคุยกันหลังเกมนะครับ ฟุตบอลทีมชาติคืนที่ผ่านมานะครับ อิตาลีเปิดบ้านแพ้นอร์เวย์ไป1-4นะครับทำให้ทางทัพนอร์เวย์เนี่ยถือว่าเล่นรอบแบ่งกลุ่มชนะทุกเกมเลยนะครับ อิตาลีก็ไปเพย์ออฟต่อไปในรายละเอียดเนี่ยมีอะไรบ้างมาไล่กันเลย เริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งอิตาลีมาระบบ 3-5-2 ประตูดอนนารุม่ากองหลัง 3 คนนะครับ เป็นบัสโตนี่ มันชินี่ แล้วก็ดิลอเรนโซเป็น 3 เซนเตอร์ วิงซ้ายดิมาโก้ ขวาโปลิตาโนกลาง 3 คนโลคาเตลลี่ บาเลล่า และฟรัตเตซี่ ส่วน2กองหน้าเป็นฟรานเชสโก ปิโอ เอสโปซิโต จับคู่กับเรเตกีนะครับ ส่วนทางนอร์เวย์มาระบบ 4-5-1 หรือจะเป็น 4-3-3 ก็ได้นะครับ ประตูเป็นนีแลนด์กองหลัง 4 คน เฮกเกมคู่เอเยอร์ เซนเตอร์นะครับ แบ็กซ้าย วอฟขวาเรียซัน กลาง 3 คนซันเดอร์แบเก้ แพทริกเบิร์ก แล้วก็ทอสเวตนะครับ ปีกซ้ายนูซ่า ขวาเซอร์ลอตหน้าเป้าฮาแลนด์นะครับ ถือว่า จากผังทั้งคู่เนี่ยตอนแรกวางมาจากกราฟิกที่ขึ้นของทางการถ่ายทอดสดโดยตรงเนี่ยเหมือนกับมาหลอกเราทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าอิตาลีเนี่ยเหมือนตอนแรกจะเป็นหลัง 4 แต่พอเล่นจริงเนี่ยเป็นหลัง 3 นะครับดิลอเรนโซไม่ได้เป็นแบ็คขวาเหมือนในผัง เล่นเป็นเหมือนเซนเตอร์ตัวขวานะครับ คอย จะออกบอลให้เพื่อนแล้วก็ให้ทางฝั่งซ้ายของดิมาโก้เนี่ยบุกหนักๆแทนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนทางนอร์เวย์เนี่ยวางผังตอนแรกมานึกว่าจะเป็น 4-4-2 นะครับ แต่เอาเซอร์ลอตเนี่ยพอเล่นจริงแล้วจะออกมาเล่นเกมรับทางด้านข้างฝั่งขวาซะมากกว่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ 4-5-1 ไปนะครับ ถือว่าหลอกคนดูทั้งคู่เลยนะครับ ต้องมาดูในเว็บไซต์ต่างๆ ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะวางผังมาเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะครับภาพรวมตัวจริงทั้ง2ทีมเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราเข้าสู่รูปเกมกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่ครึ่งแรกก่อนเลย ถือว่าเป็นเกมที่อิตาลีเนี่ยในครึ่งแรกค่อนข้างดีกว่า นอร์เวย์ชัดเจนนะครับ โดยใช้เวลาแค่10นาทีเนี่ยก็ เปิดประตูแรกให้กับเกมวันนี้ได้นะครับ จากจังหวะลูคาเตลลี่วางยาวมานะครับ แล้วเรียสันทางฝั่งแบ็คขวาเนี่ยไปเล่นยากนะครับ เหมือนกับจะเล่น ด้วยเท้าด้านข้างนะครับ โดยไปหลุดเก็บบอลไม่อยู่ ดิมาโก้เก็บได้ก็ทำชิ่งเรเตกีก่อน ดิมาโก้เนี่ยจะจ่ายเข้าในแล้วก็เป็นปิโอเอสโปซิโตเก็บบอลพลิกหันหลังก่อนจะหันหน้าเข้าประตูยิงไปจนได้นะครับ ก็นำไปก่อน1-0นะครับ ก็เหมือนหนทางต่างๆจะดูไปได้สวยนะครับ โดยเกมวันนี้ อิตาลีมีเงื่อนไขว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยต้องยิงประมาณ8หรือ9ลูกเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะเป็นการชนะแล้วก็แซงนอร์เวย์เข้าเป็นที่1ของกลุ่ม แล้วก็การันตีเข้าสู่บอลโลก 2026 ไปนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างยากเลยนะครับ ถ้าว่ากันถึงก่อนเกมเริ่มมาวันนี้นะครับ เพราะนอร์เวย์ฟอร์มค่อนข้างแรงมาก แต่พอเปิดมาอย่างนี้เนี่ยมันก็ดูจะแอบมีความหวังได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยเริ่มได้ค่อนข้างดี แล้วพอนำแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมว่าเกมของอิตาลีเนี่ยก็ดูโอเคด้วยนะครับ แต่ติดอย่างเดียวเลยคือครองบอลได้จริง ทรงของกาตูโซนะครับแต่วันนี้การสร้างสรรค์โอกาสทำได้น้อยไปหน่อยนะครับโดย เป้าในการบุกหลักๆเนี่ยก็จะมีแค่บอลทางด้านข้างของดีมาโก้ทางฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาเนี่ยคือโปลิตาโน่ก็ไม่ใช่วิงแบ็กธรรมชาตินะครับพอมันเป็นแท็กติกอย่างนี้หลัง3ก็จะได้แบบในแง่ของการเปิดเข้าในมาเพื่อเข้าซ้ายข้างที่ถนัดแล้วก็เปิดเข้าไปให้กองหน้า2คนได้โขกได้ชาร์จอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะเป็นมิติที่มันจะเสียไปจังหวะหนึ่งนะครับคือถ้าเป็นวิงแบ็กในแท็กติกแบบนี้ถ้าเป็นขวาเปิดเข้าไปมันจะได้เป็นบอลที่เร็วฉาบฉวยกว่านะครับแต่เนี้ยมันต้องล็อก1ทีก่อนจะเปิดเข้าในอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเสียจังหวะไปซึ่งนอร์เวย์ก็ วางมารับต่ำก็จะเป็นโซนการเจาะได้ค่อนข้างยากอยู่แล้วพอเล่นช้าไปอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้โอกาสมาน้อยไปอีกนะครับส่วนพื้นที่ตรงกลางของบาเรล่าอะไรเงี้ยพอนอร์เวย์มาแพ็คแดนกลางแน่นอย่างเงี้ยนะครับรับเป็นโซน ก็ ไม่ได้มีพื้นที่ในการจะแทง killer pass อะไรง่ายๆเท่าไหร่เลยกลายเป็นว่าครึ่งแรกเนี่ยจะค่อนข้างจืดนิดนึงแม้ว่าอิตาลีจะครองบอลก็จริงแต่โอกาสในเกมรุกเนี่ยมีน้อยแบบน้อยเลยนะครับ หลังจากนำ 1-0 แล้วเนี่ยคือครองบอลก็ยิงนกตกปลาไปแล้วก็ เป็นโอกาสที่นีแลนด์ผู้รักษาประตูเนี่ยจะออกแรงเซฟเนี่ยผมว่าไม่มีเลยในครึ่งแรกนะครับเลยจบไปด้วยการนำเพียงแค่1-0เท่านั้นนะครับส่วนนอร์เวย์เนี่ยคือช่วงที่เสียประตูไปกับประมาณราวๆ20นาทีแรกของเกมเนี่ยผมว่าเขาก็ดูจะมีความเก่งๆแล้วก็แอบรวนอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ทางฝั่งขวาของเดียซันที่ จะเป็นพื้นที่ในการโดนเจาะของดีมาโก้เลยนะครับเนี่ยเซอร์ลอตก็พยายามจะช่วยนะครับโดยรับไปรับมาเนี่ยเหมือนจะเป็นรับต่ำจนเกินไปด้วยซ้ำนะครับจนฮาแลนด์เนี่ยก็ต้องคอยกระตุ้นเพื่อนจากการที่เป็นกัปตันทีมนะครับ พอมีแบบพยายามให้ดันขึ้นมาสูงบ้างแล้วก็พยายามให้ดึงช้าหลายๆจังหวะนะครับซึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับจะมาเริ่มดูตั้งทรงตั้งหลักได้เนี่ยก็ประมาณนาทีที่30เป็นต้นไปเนี่ยที่เริ่มจะดึงได้แล้วนะครับแต่ก็เป็นครึ่งที่ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของนอร์เวย์นะครับเหมือนกับเข้าสู่เกมตัวเองไม่ได้แต่อย่างดีที่อย่างน้อยสติไม่กระเจิดกระเจิงนะครับไม่เสียมากกว่า1ลูกก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะเป้าหมายเขาคือไม่แพ้เละเท่านั้นก็โอเคในวันนี้นะครับ ก็แปลว่าจบครึ่งแรกไปนะครับอิตาลีก็นำได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นนำ 1-0 นะครับทีนี้ลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับถือว่า เป็นเกมที่เหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับทางนอร์เวย์เนี่ย พลิกมาเล่นได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมก็ค่อนข้างชื่นชมเฮดโค้ชของนอร์เวย์เลยแก้มาได้ดีนะครับสตาเล่โซบัคเคนคือลงมาครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสได้ส่องเป็นระยะเลยนะครับซึ่งต่างจากครึ่งแรกมากที่โอกาสเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับโดยประมาณ5 นาทีไล่มาเนี่ยมีโอกาสเซอร์ลอตยิงหลุดเสาข้ามคานไปอย่างละครั้งนะครับมี ทอสเวตมีโอกาสได้ยิงเปลี่ยนทางอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีจูเลียนเลียซันเติมมายิงอะไรลักษณะแบบนี้นะครับถือว่า ทำให้เกมรุกพอนอร์เวย์เริ่มมีเนี่ยอิตาลีก็มีความพะวงในแดนหลังมากขึ้นนะครับว่าจะไปแลกเหมือนใน จะบุกแบบเพลินๆเหมือนในช่วงแรกครึ่งแรกไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าสวนมาเนี่ยมีโอกาสน้ำตาตกได้เหมือนกันนะครับเกมมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ซึ่ง เล่นๆไปแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าอิตาลีไม่รู้มันเหนื่อยไปจากการแก้เกมของนอร์เวย์ด้วยระหว่างมันสองจุดเนี้ยผสมกันนะครับเดี๋ยวกลายเป็นว่า เล่นไปเล่นมาเนี่ยนอร์เวย์ดูดีกว่านะครับจนในที่สุดเนี่ยประตูตีเสมอก็มาในนาทีที่63นะครับจากจังหวะเซอร์ลอตนะครับก็ดึงตัวลงต่ำมาเกือบครึ่งสนามเลยตรงนี้นะครับก็ได้จังหวะเห็นพื้นที่ตรงกลางอิตาลีตรงนี้โอ้โหเป็นช่วงที่หลุดพอดีนะครับก็เลยจ่ายข้ามฟากมาทอสเวตข้ามไปตรงนี้สวยเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับถ้าไปเล่นน่ะจะทำให้เพื่อนเสียจังหวะนะครับพอข้ามหลอกปุ๊บไปถึงนูซ่าทางฝั่งซ้ายนะครับนูซ่าก็ เล่นความสามารถเฉพาะตัวนะครับเลี้ยงกินตัวไปก่อนที่จะโซโล่ไปจนยิงเป็นประตูนะครับก็ลูกนี้สวยงามนะครับการเข้าทำแรงต่างเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะครับก็เลยตีเสมอกลับมาของนอร์เวย์ 1-1 นะครับแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า ก็ช็อกทางอิตาลีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมเนี่ย ตอนครึ่งแรกมาดีๆอยู่เลยครึ่งหลังมาเป็นสไตล์นี้กลายเป็นว่าเนี่ยพอโดนลูกนี้ไปเหมือนมันตั้มก็เทไปทางนอร์เวย์นะครับซึ่ง10 นาทีหลังจากนั้นนะครับทางโซแบ็คเคนโค้ชของนอร์เวย์เนี่ยก็มีการแก้เกมอีกก๊อกหนึ่งมาด้วยนะครับคือ ส่งมอร์เทนฮอสบี้นะครับกับออสการ์บ๊อบ2ตัวนี้ที่ลงมาผมว่า Impact นะครับ โดยเอามาแทนแพทริกเบิร์กในแดนกลาง1ละแล้วก็เอาบ๊อบแทนเซอร์ลอตเป็นจุดที่2นะครับซึ่งการเปลี่ยนตรงนี้ลงมาผมว่ามันช่วยในแง่ของอย่างทอสบี้เนี่ยก็จะเป็นสไตล์กองกลางที่เล่นในกันโชซีรีอาเป็นประจำอยู่แล้วก็จะรู้ทางกับอิตาลีนะครับเล่นกับ ทางซัมโดเรียมาปัจจุบันอยู่เจนัวเนี่ยก็รู้ทางกันดีเนี่ยจุดนี้ลงมาผมว่าเป็นตัวเชื่อมไม่ดีแล้วก็ชิ่งอะไรเนี่ยมันดูมีทำให้ชุดแรกจากที่ดีอยู่แล้วก็เนี่ยลงมาเชื่อมไม่เสียบทเพลงมากขึ้นแล้วก็จะมีบ๊อบลงมาในที่ผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยเพราะว่าอย่างเซอร์ลอตเนี่ยจะได้ part ของการบังบอล แล้วก็จ่ายต่อไปให้เพื่อนลากต่อนะครับแต่พอเป็นบ๊อบลงมาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์คล่องตัวซึ่งมันจะทำให้มีตัวมาเชื่อมกับนูซ่าทางฝั่งซ้ายที่จะเป็นสายคล่องตัวเหมือนกันเนี่ยพอมี2คนนี้มาช่วยเชื่อมกันมากขึ้นมันทำให้เกมแดนบนเนี่ยมันสวนกลับแล้วลื่นไหลมากขึ้นบวกกับตอนอิตาลีที่เริ่มจะเสียกำลังใจความล้าก็เริ่มมากขึ้นตามระยะเวลานะครับเลยเนี่ย มาเป็นการเปลี่ยนตัวนี้บวกถูกจุดแล้วเลยลูก2มาถูกเวลาเลยนะครับนาที78นูซ่าจ่ายบ๊อบเปิดแล้วก็ฮาแลนด์อยู่ที่เสาไกลยิงนะครับถือว่าเป็นการประสานงานตัวสำรองลงมาที่ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ บวกกับชุดแรกที่แพ็กติกก็วางมาโอเคอยู่แล้วนะครับก็เป็นการว่าเปลี่ยนก็ชนะตรงจุดนี้ของกาตูโซ่ไปนะครับก็นำเป็น 2-1 แล้วทีเนี้ย พอ 2-1 แล้วเนี่ยลูก3ไหลมาติดกันเลยนะครับ เป็นจังหวะที่บัสโตนี่เนี่ยก็ไปจ่ายเสียนะครับบ๊อบเก็บได้ก่อนให้ทอสบี้เนี่ย2ตัวสำรองลงมาประสานงานกันเลยนะครับก่อนเปิดเข้าในของทอสบี้แล้วก็ฮาแลนด์ยิงลูกที่2ให้กับตัวเองแล้วก็เป็นลูกที่3ให้นอร์เวย์ เป็น 3-1 นะครับลูกนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่ามันยิงทำให้นอร์เวย์คลายความกดดันไปได้แล้วอิตาลีเนี่ยก็เหมือนกับต้องรับสภาพแล้วนะครับเพราะว่ามันช่วงห่าง2สกอร์กับ10นาทีที่เหลือแล้วลูกเกมเนี่ยก็ค่อนข้างอาการหนักนะครับ โดยว่าช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยทาง กัตตูโซ่เนี่ยก็พยายามแก้ส่งตัวรุกลงมานะครับแต่ผมว่ามันก็สายไปแล้วแบบสคันยี่เนี่ยอย่างเงี้ย หรือว่าสคามาค่าลงมานะครับ มันก็เป็นช่วงเวลาที่มันผมว่ามันสายเกินจะแก้แล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันตรงสคันยี่แต่ผมว่า เป็นผู้เล่นที่ผมว่าเขาเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับปีกจากคลาซิโอเนี่ยผมว่าตอนแรกถ้าสมมติว่าไหนๆเกมนี้ก็จะบุกแล้วนะครับก็น่าจะเอาปีกสองข้างลงแบบสคันยี่ซ้ายโปลิตาโน่ขวาเงี้ยนะครับ ก็แต่เป็นจุดที่ผมก็แอบมองเหมือนกันว่าเสียดายไปหน่อยวันนี้ไปเล่นแบบไม่น่าเป็น3เซนเตอร์เลยนะครับคือแบบอย่างน้อยมันน่าจะ overload ให้มันกว่านี้นะครับมันกลายเป็นว่าหนักข้างซ้ายข้างเดียวไปเลยนะครับสคันยี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าเสียดายน่าจะลงตั้งแต่ต้นเกมนะครับเพราะว่าอย่างในยูโรเนี่ยเราก็เคยเห็นมาแล้วครับว่าสคันยี่ลงมาก็มีบทบาทนะครับวันยิงโครเอเชียพลิกแซงอะไรเงี้ยนะครับ เขาเป็นปีกที่ดีแต่มักไม่ถูกเลือกใช้จากโค้ชหลายๆคนนะครับจากสปาเลติมาถึงกัตตูโซ่เนี่ยผมว่า ยังไม่ค่อยเห็นสคันยี่มีบทบาทอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายจุดนี้จุดที่ผมเสียดายนะครับ ช่วงเวลาหลังจากนั้นนะครับตอนแรกคิดว่าน่าจบ 3-1 แล้วแหละแต่ก็นอร์เวย์มาบวกเพิ่มได้อีกลูกนะครับจากตัวสำรองลาเซ่นลงมาแทนฮาแลนด์ ยิงลูกรับลูกจ่ายจากทอสบี้ไปยิงช่วงนาทีสุดท้ายของการทดเวลาเลยนะครับทด4นาทีก็ยิงไป ลาเซ่ทอสบี้จ่ายลาเซ่นยิงนะครับเป็นลูกปิดเกม 4-1 แล้วก็จบเกมไปเป็นว่าถือว่าย้ำแค้นเลยนะครับสำหรับทางนอร์เวย์เกมแรก ที่เจอกันเนี่ยก็ชนะอิตาลีในบ้านของตัวเองได้ 3-0 วันนี้ก็ชนะช่วยช่วงห่าง3ลูกเหมือนกันแต่ วันนี้เสียไปลูกหนึ่งก็เลยเป็นช่วงห่างที่เป็น 4-1 แทนนะครับแต่ก็ถือว่าโอ้โหเป็นฟอร์มที่ ยอดเยี่ยมมากของทางนอร์เวย์นะครับก็กลับไปเล่นบอลโลกถ้าจำไม่ผิดในรอบ 28 ปีนะครับถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยผมพูดสดเลยนะครับ ก็ ถือว่าเขาเนี่ยผมว่ากันตรงๆเลยตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะเกรดเป็นรองนะครับ อาจจะมีฮาแลนด์จริงที่เป็นแบบผู้เล่นเกรด world class อะไรเงี้ยนะครับโอดิกาดวันนี้ก็ไม่ได้มาด้วย แล้วก็จะมีพวกแบบ ปีกความเร็วดีๆนูซ่าบ๊อบนะครับแต่ถ้าว่าถึงผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็เป็นประมาณเกรด B ไปค่อนเป็นทาง C ด้วยซ้ำไปนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากชื่นชมเลยคือวันนี้ เขามาด้วยเกรดผู้เล่นที่แม้ว่าจะดูเป็นรองแต่การวางแท็กติกอะไรเนี่ยเขารู้วิธีเล่นนะครับว่าเล่นยื้อประมาณนี้ได้นะครับแท็กติกไหนเหมาะกับอะไรแล้วก็ส่งหย่อนลงไปถูกเวลานะครับแล้วก็มีกองหน้าที่แบบไว้ใจได้อยู่แล้วแบบฮาแลนด์นะครับซึ่ง ต้องบอกว่าฟอร์มยังร้อนแรงจริงนะครับเบรกทีมชาติหนนี้2เกมที่มาเล่นกดไปเกมละ2ลูกเป็น4ประตูนะครับในเบรกนี้ก็ถือว่าร้อนแรงเลยแล้วก็ในรอบแบ่งกลุ่ม8นัดเนี่ยคัดบอลโลกนี้ชนะ8นัดรวดแล้วก็ฮาแลนด์ยิงในทุกๆเกมเลยนะครับจบไป8นัดยิง16ประตูเท่ากับว่าเฉลี่ยนัดละ2ลูกเลยนะครับเป็นกองหน้าที่ฟอร์มร้อนแรงที่ สุดๆจริงๆในยุโรปชั่วโมงนี้นะครับก็ วันนี้ที่อยากทำคลิปวันนี้เนี่ยก็ฮาแลนด์ตรงๆเลยนะครับเพราะว่าอยากดูหน่อยจริงๆว่าความสุดยอดฮาแลนด์เป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ยังต่อเนื่องได้ดีจริงๆนะครับ ก็หลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับฮาแลนด์กับนูซ่าเนี่ยจะเป็นตัวเด่นๆแล้วก็จะเป็นออสการ์บ๊อบที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะครับตัวแก้เกมอื่นๆก็ดีนะครับทอสบี้ลงมามี2แอสซิสต์อะไรเงี้ยนะครับส่วนเกมรับอะไรเงี้ยผมชื่นชมความเป็นทีมมากกว่าเพราะว่าไม่ได้มีใครเป็นโดดเด่นอะไรนอกจากที่ผมได้ไล่รายชื่อมาเมื่อสักครู่แล้วนะครับแต่แพ็กกันได้ดีเป็นแดนๆนะครับภาพนอร์เวย์ก็เป็นประมาณนี้ส่วนอิตาลีก็ ว่ากันตรงๆก่อนเกมก็ไม่ได้มีใครคาดหวังมากกว่าแล้วนะครับแต่เปิดเกมเนี่ยก็แอบเสียดายไปหน่อยว่า มันน่าจบด้วยชัยชนะได้ในวันนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละบอลเล่น90นาทีนะครับการยืนระยะเป็นจุดสำคัญก็เป็นจุดที่ หรือว่าก่อนนั้นเนี่ยกาตูโซ่คุมมาก็ชนะมาเรื่อยๆก็จริงนะครับแต่พอมาเจอของที่แข็งขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยเขาก็ยังต้องถือว่าเป็นบทเรียนไปนะครับว่า ต้องเล่นได้ ยืนระยะได้ดีกว่านี้แล้วก็ต้องเคี่ยวกว่านี้นะครับการวางแท็กติกอะไรต่างๆนะครับวันนี้การเปลี่ยนตัวอะไรก็ผมว่าทำได้สู้ทางโค้ชนอร์เวย์ไม่ได้เลยนะครับ ก็ไปว่ากันต่อในรอบเพย์ออฟถัดไปนะครับซึ่งก็ถือว่าหน้าสิวหน้าขวานอีกหนึ่งครั้งสำหรับอิตาลีนะครับเพราะว่าใน2ครั้งล่าสุดที่บอลโลกเนี่ยอิตาลีก็เพย์ออฟแล้วก็แพ้ ตกรอบอดไป2ครั้งล่าสุดนะครับเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่ารอบที่3เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับซึ่งเพย์ออฟเนี่ยก็เดี๋ยวจะจัดขึ้นในปีหน้านะครับ ราวๆเดือนประมาณกุมภามีนานี่แหละ ก็เดี๋ยวตามกันต่อไปนะครับว่าอิตาลีจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็ ต้องไปเรียกความมั่นใจกันมาใหม่นะครับเดี๋ยวเบรกหนหน้าเนี่ยก็มาหน้าสิวหน้าขวานกันต่อนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ดีจริงๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับภาพรวมการคุยหลังเกมคู่นี้นะครับก็ใครฟังมาถึงนี้แล้วก็มีความคิดอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางล่างเลยนะครับหรือว่าผมมีอะไรพูดผิดก็มาช่วยเสริมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เลยนะครับผมก็พร้อมรับ มาฟังตลอดนะครับก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ขอคลิปนี้นะครับก็เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ